ภาคต่อ
นี่
ครับ
ขอเรียงเรียงมัน
ไม่
เรียงเรียง เรียงมาก
นะแคตตี้มาแล้วเล่นกับแคตตี้โอ้ย
เรียงเรียงมาก เรียงเรียงมาก
อ่ะแบ่งแบ่งเล่นกับแคทหน้าแคตตี้บ้างอ่ะ
เอาไปเล่นกับแคตตี้บ้างเอาไปเล่นกับแคตตี้บ้างเร็วเร็วเร็วโอ้ย ไปเล่นกับแคตตี้
นาวีไปเล่นกับแคตตี้บ้าง
ไปเล่นกับแคตตี้บ้างไป
เอาแบ่งแบ่งกันครับแบ่งแบ่งกัน
เออเออเออ
โอ้ สภาพ น้าสาวและหลานชายของเขา
เออ เออ
เบาได้เบาลูกเบาได้เบา
มาวิ่งเร็วไว ใจวิ่งจับจับ
อย่าทำแคตตี้อย่างนั้น
เบา
เดียวมาเรียงเรียงเรียงจับจับจับเดียว
นาวีเบา นายสงสารน้อง สงสารใครก่อนดี
นาไอกับแคตตี้
อ๋อสงสารนายกับนักแคตตี้เหรอ
เอ๊ะ
ทำดี